กราบสวัสดีชาว FIFA MOBile ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปรีวิวเดียโก้ฟอรันนะครับผม over 118นะครับค่า stat ก็นี่ครับผมความเร็ว หรือว่า speed ต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมกับ skill boost กองหน้าตัวเป้านะครับจบสกอร์ยืนตำแหน่ง200หมดเลยนะครับผมทุกอันนะฮะ ค่าสมดุลค่าโหม่งก็ดีนะครับแข็งแกร่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะ150กว่านะครับ นะ นี่ครับควบคุมบอลอะไรต่างๆมาพร้อมกับความสูงส่วนสูง180เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนัก75กิโลกรัมนะครับ work rate เป็นสูงต่ำนะครับมีคุณสมบัติหรือว่าพลังแฝงส่วนตัวก็คือยิงประตูจากที่ไกลนะครับเดียโก้ฟอรันก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ลิงก์ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นลิงก์มงกุฎหรือว่าไอคอน เขาเรียกว่าไงไอคอนอีเวนต์นะครับไม่ใช่ prime icon นะก็จะได้ค่าลิงก์6เลยนะครับผม สำหรับฟอรัน แล้วก็แผนที่จะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้านำโดยฟอรันนะครับกลางรุกเป็นซีดานฝั่งซ้ายเป็นโรนินโญ่ฝั่งขวาเป็นการินชานะครับกลางรับ2ตัวนะครับเป็นโซกเตสคู่กับชาบี้อลอนโซ นะครับแบ็คขวาจะเป็นเซนตินะครับเซนเตอร์แบ็คคู่จะเป็นมาดินี่คู่กับวิดิตนะครับ แบ็คซ้ายจะเป็นบูโยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ในเกมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเดียโก้ฟอรันจะเก่งไหมสมราคาไหมนะครับไปชมกันครับ
Para quien no lo sepa, yo me llamo Manolo. Este otro que hablará luego se llama Paco. Y un día más les vamos a acompañar González y Lama. Sí, ya sé que somos pesados, pero no hay más remedio. Ojalá, González, que veamos un buen partido.
Otro día más de fútbol, Manolo, y que sean muchos más.
มาฟอรันทำหน้าที่เหมือนเดิมลูก จัด ให้เด็กเขาดูหน่อย
Interesante jugada en solitario, puede ser peligrosa.
จัดให้น้องๆหนูๆเขาดูหน่อย
Pero la defensa desbarata la jugada.
เกือบเบิกแล้วว่ะเกือบเบิกเนตรแล้วว่ะ
Attention Kartik
อ้าวจ่ายมาอย่างนี้ดักไว้ก่อน
Uy, ha perdido la posesión.
Relations for an important message.
นินโย
Kartik Jayarman to guest relations, please.
ไหลให้
Zidane.
ซีดานมา ที่ฟอรันม้วนหนีหนึ่งที
Thank you.
เข้าซ้ายลูกนี้กันเรียบร้อย
Es ahora o nunca.
ครับผม
Gol, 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 gol. Ha estrenado el marcador para el día de hoy.
1-0โดยฟอรัน ครับ
Se ha sacado un gol que no sé de dónde.
Es que se ha escapado de todos, pero de todos, ¿eh? Se ha quedado la defensa con la misma cara que nosotros.
Goal for the visitors,
Inaugura el marcador con este 1-0.
number 7.
Puede darla a un compañero.
เฮ้ยมาวะโดนเปิดโขกไหมเนี่ยโอเคตัดไม่ได้ ไปอีกแล้วครับสวน
Y ahí se acabó el ataque, pelota del equipo rival.
อีกแล้ว สวนอีกแล้วแล้วตัวหน้าค้ำตัวเดียวพอโอ้โห
El defensa cumple con su misión. La tienen ahí ya. Gol, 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 gol.
เรียบ
Gol del Bayern de Múnich.
ใช่ทรง ผมแม่งสวยจัดสวยจริงอะ ผมยาวๆ
Equilibra el marcador.
¡Qué potencia llevaba ese disparo! Yo creo que ni con el carnet de desactivador de explosivos se puede parar ese obús.
Vuelve el empate al marcador, segundo gol del partido, 1-1.
โดทำมาหลอกตาหรือเปล่าวะ ปูโย มาที่นินโยครับ ไหลฟอรันโอ้โห
Y roba el cuero.
มิลิเตาเขา ดักพี่ฟอรันเราเลยวะ เขาบอกว่ามึงรีวิวหรอกูไม่ให้มึงรีวิวหรอก
Y ahora Puyol.
โซกเตส ฟอรันคืนโซกเตสแล้วฟอรันวิ่ง แล้วครับ
Sócrates con el balón.
ทำมือขอทางแล้วไหลมาฟอรันยังไงแตะหนีหนึ่งทีปุ๊บสับขา
Se está acercando con peligro.
หลอกครับ ต่อไข่ หลอกเข้าขวาปั่นโค้งๆลูกนี้เรียบร้อยครับ
Gol, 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 gol.
ผม เชดเค motherfucker
¡Qué clase tiene este futbolista! Pocos pueden marcar en una posición tan complicada.
Si es que yo no sé cómo ha encontrado un hueco entre tanto defensa.
Goal for the visitors,
Resultado contrario
number 7.
al Bayern de Múnich en este encuentro.
500,000ยังไม่ได้อะ
Gundogan.
สบาย เอาฟอรันมาอีกแล้ว
Leyó bien y pudo interceptar.
ไปแล้วนะน้องเฮ้ยโอ้โหอันนี้น่าจะกดนะว่าละปุ่มบั๊กไอสัตว์เมื่อกี้กด speed ไม่ได้
Gundogan. Pierden de uno,
ตัดไว้ก่อนนินโยครับไหล
pero no les entra las prisas y siguen tocándola.
มาฟอรัน
Se acabó el primer tiempo.
ได้อยู่ได้อยู่
Would the club secretary please note Mr. Moon has left the building.
Aquí vamos con la segunda parte.
Pues dale, dale.
อุ้ยฟอรันโอ้โห มันจ่ายผิดตัว
Zinedine Zidane.
ครับ
Puede enchufarla.
ฟอรันมันมา อีกแล้ว
Y entra, gol, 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 gol.
อ่ะ โอ้โหคือเบียดไม่ล้มจริงเว้ย
Y consigue el hat-trick. 1, 2 y 3. Se lleva la pelotita para casa.
คือเบียดไม่ล้ม ของจริง 155,000 บาทครับ
Es ya, si no me equivoco, su tercer gol. Y creo que se ha merecido todos y cada uno de ellos.
คือเฮีย ดูดิหลังแม่ง ดึงแล้วนะเว้ย ดึงแบบดึงแล้วนะ
Todo lo que se pueda decir de este jugador es poco. Ha estado
Goal for the visitors,
ไอ้เฮียแม่งแข็งโป๊กเลยว่ะ
increíblemente activo a lo largo de todo el partido.
Se reanuda el juego con 3-1 en el marcador.
เอา ไปอีกแล้วนะ ไปอีกแล้วนะแล้วลองโยนยาวดูลูกนี้ยังไงไม่ต้องจับเข้าซ้ายโอ้โห
Ocasión de peligro.
ยิงยับยับว่ะ
Como dirías tú, Manolo, un remate animalesco.
เฮ้ย
¡Qué potencia!
แทนเอโต้ได้เลยนะเนี่ย
Nada de buscar la rosquita colocada.
โอ้โห
Le ha pegado con todo y para adentro.
เข้าซ้ายเข้าขวาได้หมดอะฟอรันนะบอกว่า
El juego muestra que
มาเด้
Number 7.
4-1 y se reanuda el partido.
อายุ15ครับหน้าตา14ครับฟอรัน
Zidane.
ฟอรัน ลองไหลดูวัดความเร็ว แล้ววิ่งฉีกเวลอนไปเลยครับเข้าซ้าย
Supera líneas con facilidad. Ay, mi madre, si no llega a estar en defensa.
งัดอยู่ จานจุดโทษไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะ
Corta el pase y puede haber contraataque. Arma la pierna y dispara.
Milagroso bajo palo. Gol, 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 gol.
อ๋อแลก112เหรอ
Cabezazo, qué golazo.
Un remate de cabeza impecable.
El electrónico indica un resultado de 4-2 y sacan de centro.
ดูครับฟอร์รันนี่ขนาดเหนื่อยนะ
Sigue avanzando, vaya jugada individual. Puede ser gol.
โอ้งไม่ได้หรอแต่มันจังหวะพลิกเข้าขวาเยอะเยอะกว่าซ้าย ผม บอกแล้วสุดท้ายมันต้องไปหวัง
Consigue robarle el balón, pero no puede controlarlo.
ต้องไปหวังพึ่งเว้ยถ้าอยากได้โดต้องไปหวังพึ่งกับแลกเปลี่ยนเว้ย
Zidane. Gundogan.
โอเค GG ครับ
Esto termina y se confirma la victoria del equipo visitante.
Una victoria bastante solvente.
ฟอร์รันของจริงฟอร์รันของ จริงผมบอกให้ของจริง
Han estado muy serios y no le han dado demasiadas opciones al rival.
จริง แบบ เก่งจัดเลยอะ ฟอร์รันนะ
Veremos si mantienen el nivel.
Del mítico González, que anda por ahí.
มันคือการ ตลาด ดีๆนี่เอง
Seguro que veremos un gran partido.
¿Tú te puedes creer, Manolo, que nos paguen por comentar partidos de fútbol?
Leo Messi. Kane. Ese pase va para Neymar.
ครับ
O la cortaba o era gol.
เห็นโย ซีดาน ชิงฟอร์รันวิ่ง
Zinedine Zidane.
โยนไม่ได้ เอาฟอร์รันไปนะลูกไปนะลูกอย่างนี้
Pase con mucho peligro. Pueden adelantar a su equipo.
โอ้โห
Y gol, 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 gol. Ha caído el primer chicharro.
เชี่ย
Qué manera de madrugar, ni 15 minutos llevamos.
คือผมว่ามันผิวอ่ะ
Y ya hay un gol en el electrónico.
ผมไปนอนแล้วพี่
Veamos
ผมอโหสิกรรมให้ทุกอย่างในไลฟ์นี้ไปที่ชอบที่ชอบนะครับ
Zidane. Allá va con Gareth.
โอ้โห
La va a enchufar.
เชี่ยช็อตนี้คือ
Tapan en el marcador, ya llevan dos de ventaja.
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ ผมไม่ได้กดนะเว้ยจังหวะ speed อะ
Y ahora veremos si les parece suficiente o si todavía quieren más.
จังหวะที่มัน แตะจังหวะแรกรอดูดีๆคือ ผมกดแต่ท่าหลอกเนี่ยไอเนี่ย ตอนเนี้ย
Se fijaban en el espectacular carrerón que ha precedido al gol.
เนี่ย คือผมกดแต่ท่าหลอกแล้วผม กดแล้วเดี๋ยวมันมาหลอกให้ผม
No entiendo muy bien por qué nadie le sale al paso.
เอง ในตอนเนี้ยออกเลย ไอ้เชี่ยผมว่าเก่งนะ
No sé si tiene mucho sentido que nos preguntemos, pero por si acaso,
มา โอ้โห ผมยาวเลย
Lama y González les narrarán el negocio.
เนี่ยทรงเพชร ฆาต
Veremos, Paco, y un buen partido.
ที่เขาบอก กัน
Veremos, digo yo que sí.
Si estamos aquí es para comentar fútbol y por eso estamos tan impacientes porque esto empiece ya.
ครับ ครับไม่ได้วะ
Gullit.
Drogba. Eric Cantona.
ใจเย็นกันนะใจเย็นกันนะ
Vinicius.
เดี๋ยวฟอร์รันไปจัดให้นะโอ้โหโดนปะเนี่ยโอ้ยโซกเตสหม่งไว้ได้ครับ
Esa recuperación ha sido crucial.
บอลโยนขึ้นมาที่ฟอร์รันผมให้โรนินโญ่ก่อนฟอร์รันชิงกับโรนินโญ่ครับ
Ronaldinho controla el cuero.
โอ้โหโดนโอ้โหโดนสกัดไว้ได้ก่อนไม่งั้นไปแล้วนะเมื่อกี้นะฟอร์รันนะ
Qué bien organiza Campbell.
ไม่งั้นไปแล้วนะครับผม
Theo Hernández.
ดีนะที่เมื่อกี้
Cantona.
มาวิ่งขวางไว้ได้ ไม่งั้นโดน
La meten al hueco.
ครับโรนินโญ่แตะไว้ก่อนฟอร์รันวิ่งครับ และโยนให้ฟอร์รันไปแล้วลูกนี้ยังไงพักอกหนึ่งทียิงไปเลยโอ้โ
Adelantarse.
หไม่ได้ครับ
Esta entrada ha sido determinante para acabar con el peligro.
โอ้โห เกือบได้แล้วโอ้โหแล้วสนติสไลด์พลาดด้วยชิบหายแล้วไงมึงโอเคเกือบโดนพม่าบุกครับ
Vinicius. Se les acaba la posesión.
อลอนโซ ไหลมาที่ฟอร์รัน ฟอร์รันแปะคืนมาแล้วฟอร์รันวิ่งแล้วครับฟอร์รันวิ่งแล้วครับแต่ยังส่งให้ฟอร์รันไม่ได้และส่งยัดมาลูกนี้ฟ
Chuta Ronaldinho. Zinedine Zidane.
Está merodeando el área rival en busca de huecos.
อร์รันม้วนหนี หนึ่งม้วนหนี สองแตะล บหนึ่งอึ๊บอึ๊บยังได้
Puede adelantar a su equipo.
ฉีดยาไปเลยโอ้โหด้วยเท้าซ้าย
Rechaza el guardameta.
ไม่ได้อีก ไอ้เบนเอ้ย เฮ้ยมาเอาบอลหน่อยเพื่อน สนติ
Zanetti.
ซีดานอลอนโซ โซกเตสยิงเลยแล้วกัน
Intenta el disparo.
เฮ้ยออกออกโอเคออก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  ครับ เฮ้ย
Qué buena presión en ataque.
อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์เพื่อนไม่ค่อยวิ่งมาเอาบอลวะ
Vinicius.
ได้ไหม ไม่ได้ครับ
Theo Hernández.
คุณอิซิอุสไหลมาที่ด็อกบาร์
Atención que mira a los asistentes.
เฮ้ย จะฟาวนะอย่าฟาวนะ
¿Cuánto quería?
Parece que vamos a tener...
เฮ้ยอย่า
Eso tiene que ser gol.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานโอ้โหราซา
Cuidado que continúa el peligro. Gol, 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 gol,
โอเวลานจัดให้
gol. Sí, señor. El gol que abre el partido.
โอ เวลานจัดให้ เรียบร้อยเลยกู
Pobre portero, ya es mala suerte despejarla de esa forma para acabar teniendo que recogerla de la red.
Este tanto igualdad el marcador, recuerden, 1-0.
เรียบร้อยเลย แตก
Llega el intermedio, hora de recargar las pilas, pero esto vuelve.
เอ้ยจัดให้พ่อหน่อย
Y el árbitro ordena que dé comienzo la segunda parte.
ฟอรันเอ้ย โอ้โหไปวิ่งชนกัน
Cuidado, cuidado que puede saltar.
จัดให้1 เมตรว่าโอ้
Y entra gol,
โหเท้าซ้ายถือว่าได้อยู่นะ
Vuelven las tablas al marcador.
ผมว่าเท้าซ้ายถือว่าได้อยู่นะไม่ได้แย่นะฟอรัน
¿Con qué habilidad han salido de esa presión para enchufarla?
ดูครับลูก นี้โอ้โหโดนแย่ไป ได้แต่แน่ๆเลยคือความดื้อครับ
Ahí ha demostrado toda la calidad y clase que tiene y el hambre de gol, por supuesto.
ความดื้อ ความมึนของฟอรันนะผมว่า ได้อยู่นะ แบบ ดูแบบสู้มือ
Vuelve el empate al marcador, segundo gol del partido, 1-1.
อยู่ ครับโอเวลาน
Eric Cantona.
อ้าวตัดไม่ได้ฟอรันไปฟอรันไปลูก
Zidane.
อย่าวิ่งทับลายอย่างนั้น
Don Zinedine.
โอ้โหแล้วเมื่อกี้มึงวิ่งไปช่องนี้แล้วอยู่มึงกลับมา ช่องนี้
El pase no le sale como esperaba.
สรุปมึงไปช่องไหนวะเนี่ย
Eric Cantona.
เรียบตัดมาได้ครับฟอ รัน
Le roba la bola con una gran entrada.
ฟอรันยังไง ครับ แต่หนีไปหนึ่ง
Y consigue marcharse.
ครับ
Puede adelantar al equipo.
หนีไปสองแล้วเข้าซ้าย ลูกนี้กับฟอรันจัดให้จ้า
Gol, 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 gol.
โอ้โหปั้นไม่ปั้นไม่รู้แต่รู้ๆว่าซัดไป2 เม็ดแล้วนะจ๊ะ
Aquí tenemos gol. Qué bien ha superado al defensor y ha acabado definiendo con un disparo tremendo.
ฟอ รัน นี่ หลอกเข้าขวาแล้วมาหลอกเข้าซ้ายแล้วจบด้วยซ้ายอีกครั้งครับ ชิวๆ
El United en ventaja.
ผมว่าผิวอยู่ นะ ผมว่าผิวอยู่นะฟอรันนะ มันเรื่องเท้า ยิงอะ
Cantona entra y se la lleva.
มันมีผลมากครับ ก็เปสก็
Didi Drogba.
ไอ้นี่แหละ
Entrada de libro del defensor.
โอเค GG ครับผม เกมแรก
Esto termina y se confirma la victoria del equipo visitante.
Y fíjate cómo se felicitan por la victoria.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
No me extraña, han sudado humano alguno de detener un chut con tanta potencia.
Have a safe journey home.
อย่าออกนะเพื่อนเอ้ ยขอร้องเลยว่าให้กูเล่นเต็มเกมอะ
No pensaba yo que el encuentro fuera a decantarse tan pronto, pero aún estamos en la primera parte y la diferencia en el marcador
ซีดานมาที่ฟอรัน
es enorme.
ครับโอ้โหฟอรันแตะหนีไปหนึ่งไปอีกหนึ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Se está acercando con peligro. No puede fallar.
ตุ้ม
Gol, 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 gol. El balón ha entrado.
Hemos venido aquí a disfrutar de un espectáculo y parece que el partido no defrauda.
มา วะมาวะ
¡Qué manera de deshacerse del defensa!
ออกเลยครับผมเรียบร้อย
Golazo en toda regla.
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับผมบอกได้เลยว่าเทพแห่ง PES มาเยือนฟีฟ่าแม่งคือเทพฟีฟ่าของจริงคือเก่งผิวและเร็วมากอันนี้ผมไม่รู้นะคิดไปเองหรือเปล่าปกตินักเตะที่เพิ่งเข้ามาในเกมอ่ะ เวลาที่เพิ่งเข้ามาแรกๆนักเตะมันจะแต่ฟอร์ลันเข้ามาวันนี้คือเก่งเลยผมบอกเลยว่าเก่งเลยแหละนะครับคือเก่งเลยนะครับฟอร์ลันอันนี้ขนาดเล่นหน้าเดี่ยวนะครับคือสบายนะครับเล่นได้สบายเลยนะครับ9หลอดแล้วไม่ลงต่ำด้วยนะครับยืนหน้าแบบพาบอลขึ้นหน้ายังไงก็เจอเขาอะเร็วผิวนะครับตัวนี้ผมให้ถ้าซ้าย5ขวา5ผมให้10แต่เนี้ยผมให้ 9.5 แล้วกันเพราะว่าไม่ซ้าย5ขวา5นะครับแต่ถามว่าเท้าซ้ายมีปัญหาไหมถ้าดูจากในคลิปที่ผ่านมานะผมบอกเลยว่าเท่าที่ยิงมีแต่เท้าซ้ายนะครับนะคือซ้ายก็คมขวาก็คมกริบนะครับตัวนี้เร็วผิว300 ล้านซื้อได้ไหมก็อันนี้ก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับสำหรับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ชอบรีวิวนักเตะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปเดียโก้ฟอร์ลันกราบลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think.